โดนครับผม นี่ครับ ปลาดุกปลาดุก อย่างนี้แล้วครับผม นี่ครับผม ฝั่งนู้นก็มีครับผมปลาอะไรครับผม ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม วันนี้วิถีอีสานใต้พามาใส่เบ็ด กันเช่นเดิมนะครับผม กับไหมทุ่งนา ก็ตอนนี้ก็เวลา 6:30ครับผม กลับมาจากตัดหญ้าเสร็จก็ มาใส่เบ็ดต่อกันเลยครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม จะมีปลาหรือเปล่า เห็นน้ำมันเต็ม คันนาครับผม ก็ลองดูครับ นี่ครับผม
A few moments later.
นี่มีดึงครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับผม นี่ครับผม โดนครับผม โดน มีตัวครับตัวนี้ปลาอะไรครับผม ลุ้นครับ โอ้ย ปลาดุกครับผม แต้มแรกครับผม นี่ครับ ปลาดุกปลาดุกแต้มแรกครับ มาแล้วแต้มแรกมาแล้วพี่น้อง
2 hours later.
อย่าเพิ่ง ยังไม่มีเบ็ดอีกเหรอ
ครับก็ถึงหมายแล้วครับผม ครับ ดูกันเลยครับ ตัวนี้ ไม่โดนครับผม เหยื่อ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ
มีปลาอยู่ก็อยู่เรือ
ต่อกันเลยครับผม หามา 4-5 คันครับผม ยังไม่โดนเลยครับ ผม ตัวนี้มีดึงครับผม ตัวนี้มีดึงครับผม ตัวนี้ดึงครับ ดึงครับผม ปลาครับผมลุ้นกันครับ โดนหรือยังโอ้ปลาหมอครับผม
ปลาหมอ
ปลาหมอตัวใหญ่ครับผม แต้มแรกของคืนนี้ครับผม ขอปลดก่อนนะครับ โอ้ครับผมไซส์ใหญ่ครับปลาหมอ
ปลาหมอ เพราะปลาหมอมันแหลมนะ
ปลาหมอไซส์ใหญ่ครับผม ผมแต้มแรกครับ
ได้วันนี้แหละ
แต้มแรกแล้วครับ
ได้แต้มหนึ่งแล้ว
ครับเชิญครับผม เดี๋ยวดึงอีกแล้วครับผม ดึงอีกแล้วครับผม นี่ครับผม
ปลา กระดูก
โอ้โห ฝั่งนู้นก็มีครับผม ปลาอะไรครับผมโอ้ปลาดุกครับผม ปลาดุกไซส์งามครับผม แต้มสองแต้มสองมาแล้วครับผม
มานี่
แต้มสองครับผม ปลาดุกครับผม ขอปลดก่อนนะครับผม ครับ
ของ
ครับตัวนี้ก็มีดึงครับผม ลุ้นครับลุ้น
ปลาช่อน
โอ้ครับผมปลาช่อนครับผม
ลุงหนูตอบถูกไหม
ใช้พอทำน้ำพริกครับ ขอปลดก่อนนะครับผม
ลุงหนูตอบถูก
ครับต่อกันเลยครับผม
ได้อย่างไรโม่
ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ไม่โดนครับผม
คือที่ในจานให้
นี่ดอกใช่ไหม
แล้วเอาซึ่ง
ตัวนี้ครับผม ตัวนี้เหยื่ออยู่ครับผม ต่อกันเลยครับ ตัวนี้ไม่โดนครับนิ่งครับผม ครับผม ตัวนี้มีดึงครับผม ตัวนี้มีดึงครับผม ดึงครับดึง ปลาอะไรครับผม
ปลาช่อน
โอ้ปลาดุกครับผม
ปลาดุก
ปลาดุกสวยๆครับผม
ปลาดุก
ปลาดุกสวยๆครับ
ลุงเสียงอะไรอ่ะ
สวยๆครับตัวนี้ แต้มสามเรามาแล้วครับผมหมานอยู่ครับหมานอยู่ครับค่ำคืนนี้ ครับ ตัวนี้มีดึงครับผม ตัวนี้มีดึงครับผม ปลาอะไรครับผม โอ้ปลาช่อนครับผมปลาช่อนครับผมใส่น้ำพริกครับ
ปลาช่อนอร่อย
ลึก
กัดได้อีกแล้วตรง
ครับ ขอปลดก่อนนะครับ
เมื่อกี้เขาเห็นหนูจับเบ็ดนะ ติดลิ้นอีกแล้ว
จะเลย ไม่ลึกครับ ตอนนี้กินไม่ลึกครับผม
ลองดีดู
ไปก่อนนะครับ
ลุงติดลุงติด
ครับผม ก็คืนนี้ยามเสร็จแล้วครับผม ได้ประมาณ5 แต้มครับผม นี่ครับ พอได้ต้มครับผม เดี๋ยวตอนเช้ามากู้เบ็ดครับผม เจอกันตอนเช้านะครับผม
มันได้
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม อากาศตอนเช้านะครับ มากู้เบ็ดกันนะครับ ตัวนี้โดนไหมครับ โอ้ตัวนี้โดนครับผม คันที่สาม คันที่สามตอนเช้าครับผม ปลาอะไรครับผม ปลาหมอครับ ครับผมแต้มแรกตอนเช้าครับผม เก็บก่อนนะครับ เช้านี้เพิ่งได้2แต้มครับผม ยังไม่หมานครับผม หมายใหม่ครับผม ตัวนี้โดนไหมครับ ตัวนี้นิ่งครับไม่โดนครับผม ตัวนี้มี สายเอ็นตึงๆครับตัวนี้ เนี่ยครับ ตัวนี้มีสายเอ็นตึงๆครับผมอยู่หรือเปล่า อยู่ไหมครับสายเอ็นตึงๆโอ้อยู่ครับผม ปลาช่อนครับผม ปลาช่อนน้อยครับ ก็ไม่น้อยเท่าไหร่ครับเนี่ย อยู่ครับ นี่ครับผม ปลาช่อนครับผม ขออนุญาตปลดก่อนนะครับผม ครับผม มีดึงครับผมข้างหน้าครับผม นี่ครับผม นี่ครับผมมีดึงครับผมจมเลยครับผม เช้านี้ครับผม ครับดูครับผมครับผมครับผม ปลาอะไรผมปลาอะไรครับผม โอ้ครับผม แต้มที่3เช้านี้ครับผม ปลาอะไรครับผม ปลาหมอใหญ่ครับผม ปลาหมอตัวใหญ่ครับผม ดูครับผม ตัวใหญ่ครับผมไซส์ใหญ่เลยครับผมปลาหมอตัวนี้ ได้การเลยครับผมได้การอยู่ครับผม ยามมาเกือบหมดแล้วครับผมเบ็ด10 กว่าคันครับผมเช้านี้ ขออนุญาตปลดก่อนนะครับ ตัวนี้ครับผมดูครับผม พันกันอุ้ยปุ้ยเลยครับผม อยู่ครับผมโอ้ไม่อยู่ครับผม อากาศตอนเช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม ก็คลิปนี้เดี๋ยว ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผม